เด็กๆทางบ้านนะครับคนไหนที่รู้จักนะครับ ว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้ครับชื่อว่าอะไร คอมเมนต์มาบอกทิกเกอร์หน่อยครับเดี๋ยวตอนท้ายนะครับพ่อจะเฉลยให้ทิกเกอร์ลีโอไลออนฟังครับ
เฮ้ย
ว่าเจ้าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทิกเกอร์จอมป่วนครับและออนพิงค่ะ
เรียวโชกะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกันเป็นประจำหลังที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและในวันนี้นะครับเด็กๆพ่อโอเล่ครับภูมิใจนำเสนอพ่อโอเล่นะครับไปเจอสัตว์มา1ตัวครับ1ตัว1ชนิดครับเดี๋ยวมาดู ว่าทิกเกอร์ลีโอแล้วก็ไลออนนะครับจะรู้จักหรือเปล่านะครับว่ามันเป็นสัตว์อะไรนะครับแล้วก็ชื่อว่าอะไรแล้วก็เด็กๆทางบ้านนะครับ ที่เคยเห็นนะครับแล้วก็รู้จักว่ามันคืออะไรคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยตอบมาใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าสัตว์ชนิดนี้ที่พ่อโอเล่เอามาให้ดูครับคืออะไรตอนนี้พร้อมจะดูกันหรือยัง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไปเลย กล่องปริศนามาแล้วครับเดี๋ยวมาดูสัตว์ปริศนาที่พ่อเอามา ให้ดูกันนะครับ แล้วก็มาลองทายดูสิครับว่ามันคืออะไรตอนนี้พร้อมหรือยัง พอเปิดปุ๊บอย่าเพิ่งวิ่งหนีนะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวทิกเกอร์ตกใจวิ่งหนีพร้อมลีโอเปิดครับ <laughs> อะไรทิกเกอร์คืออะไร
ไม่รู้
กุ้งไลออนมากุ้งทิกเกอร์ว่าตัวอะไร
แมลงสาบ
ตอนนี้ครับเดี๋ยวพ่อจะพาไปดูว่ามันคือตัวอะไร แทน นี่มันว่ายน้ำมันว่ายน้ำได้ด้วย
เรียวไม่เคยเห็นเลยอะ
อันไม่เคย
อันนี้นะครับ พ่อโอเล่เองนะครับก็นานมากแล้วนะครับที่ไม่เคยเห็นเจ้าสัตว์ชนิดนี้ครับ
มันต่อยได้ไหมพ่อ
มันต่อยได้ไหมไม่น่าจะต่อยได้ครับเพราะว่า
กัดได้ไหม
ไม่น่าจะมีพิษครับ
กัดได้ไหม
แต่ลึกๆแล้วแต่ข้อมูลจริงๆพ่อโอเล่ไม่รู้นะว่าสัตว์ชนิดนี้มีพิษจริงหรือเปล่าแต่ว่า
อย่าไปอยู่ใกล้มัน
มันคืออาหารครับที่เขาเอามาทำอาหาร มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งครับที่สามารถเอามาประกอบอาหารได้ ลีโอกล้าจับไหมครับ ทิกเกอร์ ทำไมอะลูก
กลัวมันกัด
กลัวมันกัดแล้วอังกล้าจับไหมคะไม่กล้า
เนี่ยมันเหมือนแมงป่องเลยมันมีหาง
มันมีหางด้วยโดขึ้นมาครับ
เอาดู
ทิกเกอร์ทิกเกอร์จับได้ไหมลูกลองดิ มันไม่มีพิษลูกไม่มีพิษ เห็นไหมมันไม่ทำอะไร นี่เดี๋ยวพ่อจะ อ้าวมันตายแล้วเหรอ
ยัง
ยังไม่ตายเมื่อกี้ยังว่ายน้ำอยู่เลยนี่พ่อจับมาให้ดูแล้วครับโอ้ยมันดิ้นมันดิ้น
Good morning
เด็กๆทางบ้านนะครับคนไหนที่รู้จักนะครับ ว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้ครับชื่อว่าอะไร คอมเมนต์มาบอกทิกเกอร์หน่อยครับเดี๋ยวตอนท้ายนะครับพ่อจะเฉลยให้ทิกเกอร์ลีโอไลออนฟังครับ
เฮ้ย
ว่าเจ้าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาลองทายกันดีกว่าเดี๋ยวพ่อจะใบ้นะครับ ใครจะตอบถูกก่อนครับ สัตว์ชนิดนี้เอานิยมเอามา ตำกับน้ำพริกครับ ตำกับน้ำพริกมันจะเป็นชื่อน้ำพริกอยู่ชนิดหนึ่ง ลีโอพอจะเดาได้ยัง
พ่ออ้อนว่าพ่อ
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกปลาร้า
เฮ้ยไม่ใช่ น้ำพริกอะไรลูกมันเป็นสัตว์ที่เอาไว้ตำกับน้ำพริกครับแล้วมันจะมีกลิ่นหอม
แมงดา
ถูกต้อง ลีโอทายถูกแล้วครับมันคือแมงดาครับแมงดานา นี่ไม่ใช่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าแมงดาทะเล แต่อันนี้นะครับจะเป็นแมงดานามันจะอยู่ตามท้องนาแล้วก็ตามที่ มีพื้นที่ที่เป็นน้ำครับเฉอะแฉะหน่อย ตัวนี้พ่อจับได้มันมาเล่นแสงไฟครับตอนกลางคืนแล้วมันตกลงมา ในอ่างน้ำครับพ่อก็เลยจับมันขึ้นมาเดี๋ยวพอตอนกลางคืนครับมันก็จะบินกลับบ้านมันเหมือนเดิม ตอนนี้มันยังไม่ตายนะ สงสัยมันตกใจมันแกล้งตายแล้วครับมันแข็งไปแล้ว
เอาไปปล่อยในนากันไหม
เอาไปปล่อยในนาเลยเหรอ
แต่อย่ามันหากลับบ้านที่ไม่ถูก
เดี๋ยวพอตอนกลางคืนปุ๊บมันจะบินไปเองครับ
คุณไม่มันบินได้เหรอ
บินได้ด้วยลูกเนี่ยเขามีปีกนี่เขามีปีกอยู่ข้างหลังครับเนี่ยปีกของเขาอยู่ด้านหลังนี้ นี่โอ้โห
ทำไม
ตกใจตกใจ
ไม่เห็นนะ
เห็นไหมเขายังแข็งแรงดีอยู่ครับ
อ๋อนี่ไง
ในคลิปนี้นะครับได้ทั้งสาระและก็ความรู้ครับ
อย่าลีโอ
นี่มีสัตว์โลกผู้น่ารัก เอาอะไรนะ
ลีโอแป้งมาถูหลัง
<laughs> ในคลิปที่แล้วเราเจอเต่าใช่ไหมครับแล้วก็มี
แล้วเพื่อนๆบอกว่าให้หงายมันดู
แล้วก็
เอาแป้งถู
เอาแป้งถูขอเลขหวยครับเดี๋ยวแต่แมงดาคงจะไม่ได้ครับ อันนี้เดี๋ยวไปโดนแป้งปุ๊บเอาชุบแป้งทอดเลยอันเนี้ย <laughs> ไลออนกินได้ปะลูก
ไม่ได้
ไม่ได้เร็วกินได้ปะ ทิกเกอร์กล้ากินปะลูก
กะ
กล้าเหรอโอ้ทิกเกอร์กล้ากิน
มาดิก็จะเอาจับให้กินอ้าปากอ้าปาก
ไลออนจับให้ทิกเกอร์กินเลย <laughs> คลิปนี้ครับเดี๋ยวพ่อเล่เอามันไปไว้ที่มันจะบินได้ก่อนเดี๋ยวเอาไปไว้ตรงแถวๆที่เป็นแอ่งน้ำครับพอตอนกลางคืนเขาจะได้ไปตาม
ตามทาง
ธรรมชาติใช่ตามทางของเขาโอเค
อยากเห็นตอนมันบิน
ตอนมันบินเหรอพ่อก็ยังไม่เคยเห็นตอนเขาบินสักทีนึง
ลงเทมันดิ
ถ้าเทเขาก็เดินนี่ลูกเขาก็จะเดินเดินเดินแต่เขาบินไม่ได้
ลองเทดิ
เดี๋ยวเขาจะบินตอนที่เจอแสงไฟครับแมงดาเขาจะชอบมาเล่นแสงไฟ
เวลามัน
แกล้งตายแล้ว
คลิปนี้นะครับพ่อเล่ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับอย่าลืมนะครับถ้าเจอสัตว์ชนิดนี้อันนี้เรียกว่าอะไรลีโอ
แมงดา
แมงดาครับโอเคคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายใครเคยเจอคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ